สกลนครมีร้านไอศครีมลับๆแบบนี้ด้วยเหรอ แถมร้านบรรยากาศเหมือนหลุดออกมาจากในเทพนิยาย มีไอศครีมโฮมเมดและเบเกอรี่หอมๆเพียบ
อืม
สวัสดีสวีดัสค่ะทุกคนวันนี้เราพาไปลองร้านไอศครีม Sorbet Galasea รูม พิกัดอยู่ที่ถนนเจริญเมืองใกล้ๆกับวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ เขาเป็นร้านไอศครีมโฮมเมดที่มีไอศครีมให้เลือกเยอะมากๆค่ะ แถมบรรยากาศร้านแบบว่าน่ารักมากๆ ดู homey สุดๆ ได้ feel แบบบ้านคุณหนูลูกคุณสุดๆค่ะทุกคน แถมเขายังมีพวกเบเกอรี่ให้เลือกเยอะเลยค่ะ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยแล้วกลิ่นหอมเนยแบบฉุยขึ้นมาเลย จะเป็นพวกทาร์ตพวกครัวซอง หรือว่าจะเป็นพวกขนมปังชิโอปังปังเกลืออะไรอย่างงี้ก็มีนะ และไฮไลท์สุดๆก็คือไอศครีมนี่แหละค่ะ ไอศครีมโฮมเมดแบบพรีเมียมเลย มีทั้งโทนเปรี้ยวโทนหวานมาหมด
เริ่มกันที่พิทาชิโอเลยจ้า มาคู่กับแบบพวกขนมช็อกโกแลตต่างๆนะทุกคน อืม เนื้อเนียนมาก ชิมเลยค่ะ อืม กลิ่นพิทาชิโอแบบชัดมาก แล้วยังแบบดูดิ ยังมีเนื้อพิทาชิโออยู่เลย อร่อย เข้มข้นอะ ท็อปปิ้งก็ใส่มาให้แบบเยอะมากเลยทุกคนดู อืม อืม อร่อย
ไอศครีมเขาจะมีหลายรสหลายไซส์นะคะ แล้วก็ให้เลือกได้ด้วยว่าจะใส่ท็อปปิ้งอะไรบ้าง แล้วก็ add ท็อปปิ้งเพิ่มได้ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นลูกละ 69 บาทเท่านั้นเองค่ะ ได้ท็อปปิ้งฟรี 1 อย่างด้วย ไอศครีมเข้มข้นเนื้อหนึบสุดๆ ส่วนพวกเมนูน้ำก็มีนะคะ เราสั่งอะโวคาโดชาเขียวมากินคู่กับครัวซองแอลมอนด์ค่ะ
อืม กรอบแบบอร่อย
หรือเมนูถัดมาเลยค่ะ ทาร์ตชาเขียว
ชิมจ้า อืม แป้งทาร์ตแบบกรอบนะคะ ไส้แบบหวานน้อยลงตัว
แป้งเขาทำออกมาใช้ได้เลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในหอมเนย และร้านเขายังมีน้ำหมักเม่าด้วยนะคะ เป็นหมักเม่าภูพาน มีความเปรี้ยวหวานลงตัวสุดๆ และเขาขายเป็นแบบขวดด้วยนะซื้อไปเป็นของฝากได้เลยค่ะ
เปรี้ยวหวานกินแล้วสดชื่นมาก
บอกเลยว่าร้าน Sorbet Galasea รูม เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องมาเช็คอินและถ่ายรูปเลยค่ะ ร้านเขาเปิดทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่าย2ถึง2ทุ่ม ใครหาที่นั่งชิลๆเช็คอินสวยๆ ตามมาลองกันได้นะ Sorbet Galasea รูม